ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ ก็จะเป็นเรื่องแรกที่นักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคนนะครับ ก็จะมาเรียนรู้กันในภาคเรียนที่สองนี้นะฮะ สำหรับเรื่องแรกนี้นะครับ ก็จะอาศัยพื้นฐาน เกี่ยวกับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับ การแก้โจทย์ ปัญหา ในสมัยป .หก นะฮะ เราลองมาดูกันนะครับว่ามีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับมาดูเป้าหมายก่อนนะครับว่า สำหรับเรื่องนี้นะครับตัวชี้วัดนั้น ก็คือให้นักเรียนเข้าใจและใช้สมบัติของการเท่ากัน และสมบัติของจำนวนเพื่อวิเคราะห์และแก้ปัญหา โดยใช้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ สาระการเรียนรู้นะครับ ก็คือสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ และการนำความรู้เกี่ยวกับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวไปใช้ในชีวิตจริง ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับบทนิยามของสมการเชิงเส้นนะครับ ออย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับก็คือ ในระดับประถมศึกษานะครับ เราก็จะเคยเห็นลักษณะของ ประโยคสัญลักษณ์นะครับ ก็คือ จะใช้ช่องว่างหรือช่องสี่เหลี่ยมเนี่ย นะ แล้วก็ถามว่า จงเติม จำนวนลงไปในช่องว่างให้ถูกต้อง ในที่นี้ความหมายก็คือ ลักษณะนี้ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็คือเราต้องหาจำนวนที่มาแทนค่าแล้วทำให้ซ้ายเท่ากับขวาใช่ไหมครับ นั่นคือการหาคำตอบที่ถูกต้อง ทีนี้ วิธีการก็คือหาจำนวนที่ทำให้ เจ็ด รวมกับจำนวนที่ ว่างเปล่าหรือช่องว่างนี้นะครับ เท่ากับ สิบสาม นะครับ พบว่า นะครับ เมื่อเราแทนค่าด้วยหก คำตอบก็คือ ซ้ายเท่ากับขวาถูกไหมครับ สิบสาม เท่ากัน อันนี้คือก่อนหน้านี้ครับชั้นประถม แต่ในสำหรับ ในชั้นม .หนึ่ง นี้ครับ ช่องว่างที่ถูกต้อง ตรงนี้นะครับ เรา จะเปลี่ยนแปลงมันครับ ก็คือแทนด้วย นะครับ ตัวแปรหรือตัวอักษรนะครับ ในที่นี้เราจะเรียกว่าตัวแปร ความหมายของตัวแปรก็คือตัวที่ยังไม่ทราบค่านั่นเอง ก็มีความหมายเช่นเดียวกันกับช่องว่างครับที่ ยังไม่ทราบค่านะครับ ก็จะได้ว่าประโยคสัญลักษณ์ก็คือเดิม เจ็ด บวกสี่เหลี่ยมในช่องว่างเท่ากับ สิบสาม ก็จะได้เป็นนะฮะ เจ็ด บวก x เท่ากับ สิบสาม นั่นเองนะครับ ดูต่อไปนะครับ ทีนี้เจ็ดประโยคสัญลักษณ์เจ็ดบวก x เท่ากับสิบสามนั้นเราจะเรียกเสียใหม่นะครับนะเมื่อก่อนนี้จะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ถูกไหมครับ แต่ในชั้นนี้เราจะเรียกว่าสมการ ทีนี้คำว่าสมการนั้นนะครับมีข้อสังเกตอย่างไรครับ ข้อสังเกตแรกก็คือ ประโยคสัญลักษณ์ที่เรียนเห็นนั้นนะครับจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับ นะฮะ จะเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ นิดหนึ่งนะครับก็ใช้ปากกานิดหนึ่ง ได้ไหม นี่ครับ เชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับ นะฮะ หมายความว่า แสดงถึงว่านะ ค่านะครับทางด้านซ้ายของสมการนะครับ จะเท่ากับด้านขวา นะครับก็หมายความว่า กำหนดเลยว่าให้เจ็ดบวก x นั้นนะครับ ต้องมีค่าเท่ากับ สิบสาม นั่นเองนะ ทีนี้ คำแรกนะครับสมการ นะคำแรกสมการคำที่สองคือการแก้สมการครับ การแก้สมการคืออะไรก็คือ การคำนวณครับหรือหาวิธีการที่จะ ให้ให้นำมาสู่คำตอบก็คือให้ทราบว่า x นั้นมีค่าเท่าไหร่ เราจะเรียกว่าการแก้สมการนะครับ นะ ก็จะมีวิธีนะครับนะมีวิธี นะครับว่าทำอย่างไรถึงจะ ทราบว่า x นั้นมีค่าเท่าไหร่ นะ นะครับทวนอีกทีนะครับ จากตรงนี้นะครับก็คือ ประโยคสัญลักษณ์ที่เชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับเราเรียกว่าสมการ การแก้สมการคือการหาหนทางหรือวิธีการนะครับที่จะนำไปสู่คำตอบก็คือทราบว่า x นั้นมีค่าเท่าไหร่ นะครับ หากว่าเราได้แล้วนะครับยกตัวอย่างนะครับนะ อาจจะใช้วิธีการสุ่มแทน นะสุ่มตัวเลขมาครับว่า x มีค่าเท่าไหร่นะครับอาจจะสุ่มมานะครับยกตัวอย่างครับตรงนี้ครับเขาสุ่มเอาหนึ่งมานะครับ หนึ่งมาแทนค่า x ปรากฏว่าเมื่อมาแทนค่าแล้วปรากฏว่าทำให้ ซ้ายไม่เท่ากับขวาครับอย่างเอาหนึ่งมาแทนค่า x ตรงนี้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดครับไม่เท่ากับสิบสาม แสดงว่าหนึ่งนั้นไม่ใช่คำตอบ แทนค่าไปเรื่อยๆครับพบว่าไปเจอที่หก ไปเจอที่หกเมื่อเอาหกมาแทนค่า นะที่ตำแหน่ง x นั้น ปรากฏว่าได้สิบสามเท่ากันครับ เราจะเรียกจำนวนที่เอามาแทนลงในตำแหน่งของตัวไม่ทราบค่าหรือตัวแปรนี้นะครับ แล้วทำให้ซ้ายเท่ากับขวา หรือเขาเรียกว่าสมการเป็นจริงครับ คำว่าสมการเป็นจริงหมายความว่า ฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวา เราจะเรียกหกนี้ว่าเป็นคำตอบของสมการครับ อ่ามีหลายคำนะครับคำว่าสมการ การแก้สมการ แล้วก็คำตอบของสมการ นะครับ นะ เมื่อเรียนเห็นสมการแล้วนะครับ วิธีแก้สมการ ต้องแก้สมการเพื่ออะไรครับ เพื่อนำไปสู่คำตอบของสมการ นะครับ คำตอบของสมการคืออะไรครับ ก็คือจำนวนที่ทำให้สมการนั้นเป็นจริงก็คืออะไรฮะ ซ้ายเท่ากับขวาครับ ตรงนี้สมการเป็นจริงเนี่ยก็คือ ซ้ายนะครับสอโซ่เท่ากับขวานั่นเอง ในที่นี้คือหกถูกไหมฮะ หก นะครับ ต่อนะครับ ก่อนที่จะไปสู่ การแก้สมการหรือได้มาซึ่งคำตอบในชั่วโมงนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับสมการก่อน นะลักษณะของสมการเชิงเส้นนะครับ นะ หัวข้อเราคืออะไรนะครับ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะ แต่ก่อนที่จะนำไปสู่หัวข้อนะครับ ดูลักษณะของสมการก่อนนะครับว่าอย่างไรที่เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นะครับ อันนี้เขายกตัวอย่างตารางนี้มาให้ครับ ให้เรียนพิจารณาว่า เริ่มต้นที่ลักษณะของสมการที่เป็นสมการเชิงเส้นก่อน นะครับ ด้านซ้ายมือครับนี่คือสมการเชิงเส้นนะครับ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ x บวกสี่เท่ากับสิบสอง หก x บวกห้าเท่ากับสิบเจ็ด y เท่ากับ สาม x ลบหก x บวก y บวก z เท่ากับสี่ อย่างนี้เราเรียกว่าสมการเชิงเส้นครับ เดี๋ยวมีข้อสังเกตอย่างไรดูครับ ด้านขวาคือสมการที่ไม่ใช่เป็นสมการเชิงเส้นนะครับ ข้อสังเกตก็คือนี่ครับ หากว่าสมการใดที่ตัวไม่ทราบค่าหรือตัวแปรนั้นมีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งหรือไม่ใช่หนึ่งนะครับ หรือไม่ใช่หนึ่ง นะ นั่นหมายความว่าเป็นสมการที่ไม่ใช่เป็นสมการเชิงเส้นครับ เป็นสมการรูปแบบอื่น นะครับ อย่างนี้ นะครับรากที่สองของ x เนี่ยหมายความว่าอะไรครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น เลข ชี้กำลังนะครับ หมายความว่าไงก็คือ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองครับ ไม่ใช่หนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่เหมือนจะเหมือนจะใช่ใช่ไหม นะแต่แต่พอปรับไปจริงๆแล้วนะครับนะปรับจริงๆแล้วมันจะกลายเป็น เอ่อ x y กำลังสองนะครับบวก x นะทั้งหมดส่วนด้วย y ก็จะมี y ที่เป็นกำลังสองครับนะเนี่ยมาจากการทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ก็ถือว่าไม่ไม่ใช่เป็นข้อสังเกตง่ายๆ คือ เลขชี้กำลังที่ ไม่ใช่หนึ่งครับ ถือว่าไม่ใช่เป็นสมการเชิงเส้น ตรงนี้เรายังไม่สนใจนะครับ แต่ยกตัวอย่างให้ดูว่า ท่านเรียนไปเจอในข้อสอบนะครับ นะ ก็ให้พิจารณาดังนี้นะครับว่าสมการที่เป็น สมการเชิงเส้นนั้นนะครับ เลขชี้กำลังของตัวแปรนั้นต้องเป็นหนึ่ง อันนี้ครับด้านซ้ายมือเป็นหนึ่งหมดเลยครับอ้าวทำไมไม่เขียนหนึ่ง นะ ตัวนี้ละไว้ฐานที่เข้าใจครับนะ ถ้าเป็นเลขยกกำลังเนี่ย เขาไม่นี่ไม่นิยมเขียนยกกำลังหนึ่งนะครับ ฐานที่เข้าใจว่าถ้ามีตัวเดียวก็คือยกกำลังหนึ่งนั่นแหละฟรีง่าย นะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นสมการเชิงเส้น นะครับ ในกลุ่มของสมการเชิงเส้นแล้วอันไหนล่ะที่เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ตัวแปรเดียวครับ นะตัวแปรเดียว ทับศัพท์เลยครับทับทับความหมายเลยทับชื่อเลยก็คือแล้วครับในสมการมีตัวแปรกี่ตัวแค่ตัวเดียวนั่นเอง อันไหนเป็นบ้างครับนี่ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับมันจะอยู่ในรูปแบบของการดำเนินการอย่างไรไม่รู้ครับแต่มีสมการ ในสมการมีตัวแปรเดียวคือถือว่าใช่เลยครับ x หารด้วยสี่เท่ากับสิบสอง หก x บวกห้าเท่ากับ สิบเจ็ด y ลบ สาม x y เท่ากับ สาม x ลบหกเป็นไหมครับ อันนี้ไม่เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับเพราะมีกี่ตัวสมการนี่ มี x กับ y อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยครับมีกี่ตัวครับมี x บวก y บวก z ครับก็ไม่ใช่เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นะครับอย่างนี้ นะครับ รู้จักนะครับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะ ถัดไปครับ มาดูสรุปของ นิยามของหรือเขียนรูปแบบทั่วๆไปของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับก็คือ เป็นสมการที่อยู่ในรูปของ ax บวก b เท่ากับศูนย์นะครับ ในที่นี้คือ a นั้นก็คือเป็นค่าคงที่นะครับหรือจำนวนใดๆก็แล้วแต่ กำหนดให้ a ไม่เท่ากับศูนย์ครับหมายความว่าถ้า a เป็นศูนย์ไม่ได้นะ ถ้า a เป็นศูนย์เนี่ยถ้า a เป็นศูนย์ปั๊บ x เป็นศูนย์เลยครับ เพราะจำนวนใดๆก็ตามคูณกับศูนย์ได้ศูนย์ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเขากำกับไว้ว่า x ห้ามเป็น a ห้ามเป็นศูนย์ครับตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นศูนย์เราจะทำให้ x เป็นศูนย์ไปด้วยนะครับ ถัดไปครับคือคำตอบของสมการนะครับเมื่อกี้นี่อธิบายให้ฟังไปแล้วว่าคือจำนวนที่แทนค่า นะครับแทนลงไปในตัวแปรนะแล้วทำให้สมการนั้นเป็นจริงครับก็คือซ้ายเท่ากับขวานั่นเองนะครับก็คือจำนวนนั้นแหละที่เป็นคำตอบของสมการ ทีนี้เราจะหามันได้อย่างไรครับคำตอบของสมการเนี่ย อ่าตัวอย่างครับ เมื่อกี้นี้ที่วงไว้ให้ดูนะครับก็คือสมการการแก้สมการและคำตอบของสมการ ก่อนหน้านี้เรารู้จักแล้วครับว่าสมการคืออะไร คำตอบของสมการคืออะไรยังขาดวิธีการหาครับหรือวิธีการแก้สมการนั่นเองนะครับ เทคนิควิธีการคือจะใช้การกระทำที่เท่ากันทั้งสองข้างนะครับมาช่วยในการแก้ สมการหาคำตอบของสมการนั่นเองครับ หรือหาค่า x นั่นเองนะ อ่ะตัวอย่างเลยครับ อย่างนี้ครับ x ลบสิบห้าเท่ากับยี่สิบแปดอยากรู้ว่า x มีค่าเท่าไหร่ไม่ยากเลยครับ นักเรียนพิจารณาดูที่ค่าคงที่ที่อยู่กับตัวแปรครับ ในที่นี้คือสิบห้า สิบห้าทำอะไรอยู่ครับ ลบกับ x อยู่ ดังนั้นนะครับ วิธีการแก้ก็คือให้นำเอาสิบห้านี่แหละ แต่มาดำเนินการตรงกันข้ามก็คือเดิมจากลบ มาบวกทั้งสองข้างครับ การกระทำที่เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ จะได้ว่า x ลบสิบห้าบวกด้วยสิบห้า ยี่สิบแปดบวกด้วยสิบห้าครับ บวกทั้งสองข้าง อ่า ฝั่งซ้ายไปดูครับ อันนี้ใช้หลักการบวกลบจำนวนเต็มนะครับ อันนี้ลบสิบห้า อันนี้บวกสิบห้านะครับ ต่างกันถูกไหมฮะสิบห้าบวกด้วยลบสิบห้าเป็นศูนย์ครับ ในศูนย์นะ ไม่ใช่สามสิบนะ เพราะมันคนละประเภทกันถูกไหม นี่เป็นบวกนี่เป็นลบนะ ถ้าเขียนกลับกันตรงนี้คืออะไรครับ บวกสิบห้าลบสิบห้าถูกไหม ก็คือศูนย์นั่นเอง x บวกศูนย์ได้ศูนย์ครับ นะ ฝั่งขวา ยี่สิบแปดบวกสิบสาม ได้เท่าไหร่ครับ สี่ โทษ ยี่สิบแปดบวกสิบห้า ได้ สี่สิบสาม ครับ เพราะนั้น x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบสาม นั่นเอง สังเกตต่อไปนะครับ ถัดไป x บวกหนึ่งร้อยเท่ากับห้าร้อย สังเกตอะไรครับ นี่ค่าคงที่ที่อยู่กับ x นะครับ หนึ่งร้อยทำอะไรอยู่กับ x บวกอยู่ ดังนั้นนำหนึ่งร้อยมากระทำตรงข้ามครับ ก็คือมาลบทั้งสองข้าง จะได้ว่าอะไรครับ x บวกหนึ่งร้อยลบด้วยหนึ่งร้อยฝั่งขวาก็คือห้าร้อยลบด้วยหนึ่งร้อยลบทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งนี้เป็นเท่าไหร่ศูนย์ครับหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยศูนย์ x บวกศูนย์ได้ศูนย์ครับ โทษ x บวกศูนย์ได้ x นะฮะนะครับ อะไรก็ตามบวกศูนย์ได้ตัวมันเองถูกไหมห้าบวกศูนย์ได้ห้า แปดบวกศูนย์ได้แปด x บวกศูนย์ได้ x ครับ ถัดขวาอ่าถัดไปนะครับ ด้านขวานะครับ ห้าร้อยลบหนึ่งร้อยเหลือเท่าไหร่สี่ร้อยเพราะฉะนั้นคำตอบ x มีค่าเท่าไหร่ครับนะสี่ร้อยวิธีการนะครับ ถ้าเราได้คำตอบมาแล้ว เราต้องการจะทราบว่าคำตอบ สี่ร้อย นั้นเป็นคำตอบของสมการจริงหรือไม่ นักเรียนก็ลองไปอะไรครับ แทนค่าลงในตำแหน่ง x เลยครับ สี่ร้อยบวกหนึ่งร้อย เท่ากับ ห้าร้อย จริงไหม นั่นเองวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ถัดไปครับมาดูกำลังจะสังเกตนะครับกำลังจะยกตัวอย่างการดำเนินการครบบวกลบคูณหารนะครับ ที่ดำเนินอยู่กับตัวแปร อันนี้ ห้า x เท่ากับสองร้อย อ่านว่า ห้า x เท่ากับสองร้อย นะครับ ห้า x ที่นี่หมายความว่าไงครับ เขาเขียนละไว้นะครับว่าเครื่องหมายไม่เห็นมีเลย จำไว้นะครับว่าถ้ามีจำนวนคูณกับตัวแปรเขาจะละเครื่องหมายนะแสดงว่าละไว้ฐานที่เข้าใจนะครับว่า นะ คือการคูณนั่นเองนะครับ นะถ้าเขียนติดกันลักษณะนี้หมายถึงการคูณนะครับการเหมือนการคูณนะครับ จะได้ว่า ห้าเอ็กซ์ เท่ากับ สองร้อย เพราะนั้นต้องการอยากจะ ทำไมครับอยากทราบ x ก็นำห้ามาดำเนินการตรงกันข้าม เดิมคูณอยู่ก็เอามาหารทั้งสองข้าง หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นะ ห้าเอ็กซ์ หารด้วยห้าเท่ากับ สองร้อย หารด้วยห้าครับหารทั้งสองข้าง อ่าทีนี้พอมาถึงการคูณนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ศูนย์นะเรียนตรงนี้ไม่ใช่ศูนย์นะครับตรงนี้เราเรียกว่าการการตัดทอนคือการนำเอา จำนวนที่สามารถหารทั้งห้าและห้าในลงตัว ในที่นี้คือตัวมันเองนะครับคือห้า นะเรียกการเราเรียกว่าการตัดทอนนะครับ ห้าหารห้าเหลือเท่าไหร่เหลือหนึ่ง ห้าหารห้าเหลือหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่ง x คูณกับหนึ่งก็ได้ x ครับ เพราะนั้นตัดทอนแล้วแล้วนะครับเหลือหนึ่งนะครับ x คูณกับหนึ่งก็ได้ x ถ้ามันได้ x อ่าโอเค แปดคูณหนึ่งได้เท่าไหร่แปด ยี่สิบคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ยี่สิบ x คูณหนึ่งได้เท่าไหร่ x ครับอะไรก็ตามคูณกับหนึ่งได้ตัวมันเองถูกไหมเพราะนั้น x คูณหนึ่งได้ x นะครับ ฝั่งขวาสองร้อยหารด้วยห้าเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ สี่สิบนะ ครับเหลือสี่สิบ อ่าตรงนี้ขอโทษทีนะครับนะพิมพ์ผิดไปนิดนึงนะครับเหลือสี่สิบนะไม่สี่ร้อยนะตรงนี้ตัดไป นะครับ ถัดไปนะครับ ลองมาดูการดำเนินการหารกับตัวแปรบ้างครับ x หารด้วยยี่สิบเท่ากับห้า นะ x มีค่าเท่าไหร่ นะครับ ก็ข้อสังเกตครับตอนนี้ยี่สิบหารอยู่กับตัวแปรถูกไหมเพราะนั้นต้องการอยากจะทราบ ค่า x ก็ดำเนินการนำเอายี่สิบเดิมหารอยู่ก็เอามากระทำตรงข้ามอย่างนี้ครับทั้งสองข้างคูณครับทั้งสองข้าง จะได้ว่า x ส่วนด้วยยี่สิบคูณด้วยยี่สิบ ฝั่งขวาก็คือห้าคูณด้วยยี่สิบครับคูณทั้งสองข้าง ตัดทอนเหมือนเมื่อกี้เลยครับตัดทอนเอาอะไรตัดอะไรยี่สิบนั่นแหละ นะยี่สิบหารยี่สิบเท่าไหร่หนึ่ง เหลือหนึ่งถูกไหมหนึ่งส่วนหนึ่งก็คืออะไรก็คือหนึ่ง x คูณหนึ่งได้ x เหมือนเดิม ห้าคูณยี่สิบเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยครับเพราะนั้นคำตอบคือครับหนึ่งร้อย ครับ <coughs> ครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีการหรือการแก้สมการนะครับโดยใช้เทคนิคการกระทำที่เท่ากันทั้งสองข้างนั่นเองนะครับ ในแบบฝึกหัด นะแบบฝึกหรือใบงานนะครับก็จะมีหน้าตาในลักษณะแบบนี้ มาให้นะครับแล้วให้นักเรียนนั้นกรอก นะกรอก นะครับตัวเลขแล้วก็ตัวแปรให้ถูกต้องนะครูมีใบงานให้นะไม่ต้องทำในลงในสมุดนะครับ เดี๋ยวจะมีใบงานให้แล้วดำเนินการทำในโทรศัพท์ได้เลย กรอกคำตอบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมันสามารถที่จะเช็คคำตอบให้นักเรียนได้เลยนะครับ ว่าเต็มสิบนักเรียนได้กี่คะแนน หลังจากนั้นนักเรียนก็แคปหน้าจอส่งครูใน Classroom นะครับ เดี๋ยวครูในในในใบงานนะครับ ก็จะมีคลิปอธิบายนะครับ วิธีการ ทำใบงานไว้ให้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ให้เรียนทบทวนนะย้อนกลับไปดูนะครับว่าวิธีการดำเนินการได้ทำอย่างไรนะครับ ครับ สวัสดีครับ